มาครับมาครับพี่น้องครับมาจับอึ่งมาเนี่ยอันนี้อึ่งยาง อึ่งยางอึ่งยาง มันเป็นยางเขาต้องเอา บ่ได้ใส่ถุงมือมา เพราะว่ามือจะจับกล้องอีกนะพี่น้อง นะครับเป็นยาง ทั้งไต่อึ่งทั้งไต่เห็ดครับ เดี๋ยวตัดเป็นสอง อี พี มานะไปสี่หาโตแล้วครับ หากันต่อไปเฮา โอ้บ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ยลอยน้ำหนีซ้ำ เห็นแล้วไหมตัวหนึ่งไหม ดังบอกอย่างดีครับ บ่ทันซ้ำ หาไหม เขาได้กันเป็นถุงปุ๋ยสองถุงปุ๋ยครับข้าแต่หาเห็ด โอ้ย อันนี้อึ่งข้างลายครับพี่น้อง มันอึ่งยางอึ่งข้างลาย อยู่บ่มียางนี่ขางมันลายๆนี่เห็นบ่ เดี๋ยวเติมกัน เออ ฟังเสียงเอา เห็นเป้าหมายแล้วพี่น้องสองตัวครับ โอ้ หมดบกยางไว้ หมดยางไว้เลยแสดงว่าค้นหาแล้วบกยางแขะเลย บ่ได้ซ้ำ เป้าหมายสองตัวครับพี่น้อง ได้จักตัวบ่ เป้าหมายสองตัวคุณ อุ๊บ โอ้ไม่ได้กระมัง ใส่อีก มาลุ้นมาลุ้นลุ้นผลงานพี่น้อง ได้บ่ โอ้แต่ใบไม้ พี่น้องนี่ ปึ๊บอ๊บโอ้ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ลุ้นกันก่อน ได้ปะ โอ้ หนึ่งตัว อืม บ่มีแล้ว
ฮะ
หาพยาบลนี่จะตกอีกคนไปอีกอยู่นี่
ไว้สิไปเดี๋ยวนี้แล้ว
ไอ้หมอได้ห้ากิโลพุ่น
เจ้าเจ้าไปทักทักทักเนี่ยทัก
มันบ่ทันลงเอื้อง
อันนี้ของปลาหำเตี๋ย
ทักเนี่ย อันนี้ได้ไหมบ้างหัน
พี่น้องพี่น้องอันนี้ของปลาหำเออ
ได้ย่างไร
เพียหนึ่งนี่เถิดโอ้โจ
ปลาหำ
สองสองถุงเลย
มันกำลัง
เออ
มันกำลังเข้าคู่
ไป เอ๊ะกินอยู่นี่นี่ก็เขาเนี่ย
อันนี้ของปลาเถิด
เออนั่นน่ะวันนี้ไง
ไอ้จัก สิบโลอันนี้ของไว้หำ ของพี่พรเตี๋ย สิบโลยี่สิบโลสามสิบโล อย่าไปปล่อยสะ
โอ้ยจะได้สั่งอยู่ในรถ
เบิ่งของพี่หมอพี่น้อง หมอได้หาโล อาแต่ไปหาเห็ดปวกครับ บ่ได้หอดไตอึง โอน
ซุ่มหนึ่งไต่อยู่ในป่าเขาเขาเจ้าโอ้ยไปไต่เฮ็ดหยังซั่นดอก ทั้งโคกจังอึด
เจ้าบ้านอื่น เออ
อึ้งแดงทั้งหลาย
อึง อึงแดงเอ๊ะ
นี่แหละมันแสบอึ้งแดง
อึงแดงกำลังเคยเห็น
นั่นแหละอึ้งแดงนี่ตัวแสบเลยแหละแสบซ้ำกันกับอึ้งหางไร่
หา หากิโลขึ้นพี่น้อง
กินไปไหมอยู่จังไร
อันนี้ได้สิบตัวครับเบิ่งดู เดี๋ยวตีถุงให้เบิ่ง
ไปโน่นนี่แค่มาเลย ให้ได้จักสิบโลนี่แม่เว้ย
กี่ถุงนะพ่อ
ของไผ่
ของเขานี่วะ พี่น้อง
โอ้
กี่ได้แท้วะ โอ้ยบังเอา นี่คู่หนึ่งเกาะติด
อืม
บ่ไปไหนเลย
อึ้งกำลัง อึ้งกำลังมาว่ะ
ไปเจ็ดตัวโอ้ยกี่ไร่แท้
ว่าหันพักไปว่าไหลเด้บัดนี้จะได้มาได้เลย
เอาไปปล่อยครับเอาไปปล่อย เถียงนาหน่อยคอยนางครับมาฮอดสวนแล้ว เจ้าอึ่งที่เราไต้มาปล่อยกัน ปล่อยในสระน้อย สระน้อยก็คอยนางเหมือนเดิม อึ่งไข่นี่ แม่หนึ่งนี่สามารถไข่ได้แปดพันถึงหนึ่งหมื่นฟองนะครับพี่น้อง บ่ธรรมดาได้อึ่งไข่นี่ อึ่งไข่อึ่งไข่ เราก็จะปล่อยอึ่ง ถึงคนอื่นเขาจะบ่ปล่อยแต่ บ่าวโจ้สิปล่อยคือเก่าครับเฮ็ดอนุรักษ์ซุปี ถึงจะได้น้อยแต่ว่าค่าใต้แต่ใต้แต่เฮ็ดโพด คนมาหาเมิดบ้านพี่น้อง แต่บ้านอื่นก็มีบ่แม้แต่บ้านผม ที่อยู่มันมีโอกาสได้ไข่หลายอยู่ว่าอั่นป่าเขาเขา มาเบิ่งกัน รุ่นนี้แล้วไปแล้ว นี่ นี่โอ้ บ่ทันได้ไปอยู่ สิบกว่าตัวไปเอ้า เอ้ ไอ้ตัวนี้ เกาะบ่ปล่อยเลย นี่ลักกิ่งหวังฟัน ลักนี่นั่นฟันแล้วทิ้งตัวนี้ ตัวนี้บ่ไปไหนเลยนี่ เกาะนึบเลย รักเดียวใจเดียวตัวนี้ ไป ใครอยู่ในสระนี่เด้อ ไป เอ้บ่ปล่อยเลยตัวนี้ตัวผู้นี่ ติดนึบเลย แปดพันถึงหนึ่งหมื่นฟองครับไข่แต่ละตัวนี่แต่ละแม่แต่ละรอบนี่ ให้สามารถให้ไข่ได้ คนอื่น เขาจับเอาไปขายครับ บางคนก็เอาไว้กิน แต่ว่ากับผมเนี่ยเอามาปล่อย ถึงจะเป็นส่วนน้อยก็ขอให้ได้เฮ็ดครับดีกว่าบ่มีคนอนุรักษ์เลย เอาไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่งได้แยงอันนี้คือบ่ลงไปน้ำนี่อึ่งขางลายนี่ โอเคครับพ้อกันคลิปหน้า บ่มานี่แล้วมื้อนี้ครับจะไปหาเห็ดเฮ็ดเป็น อี พี เฮ็ดนี่เฮ็ดเป็น อี พี หนึ่งอันนี้เฮ็ดเป็น อี พี สองครับติดตามกันได้ ลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีราตรีสวัสดิ์ฝนตกแล้ว ฝากช่องบ่าวโจ้วิถีชีวิตอีสานไว้นำเด้ออ้อมอกอ้อมใจนะเด้อครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่ง